Pai Canyon, Pai Canyon, Pay. Canyon, Thailand, visit paradise of young city pay backpacker. Seven six two curves from Chiang Mai. Admire the trees along the road. Drive carefully to pay. Many curves wakes with the coffee and mist. A traveler's wish list, perfectly kissed. We rent the motorbikes, kick the stands up high. Leave the night market where the memories lie. A journey begins on the old mountain road, leaving the city for the silence bestowed. A climb from the pavement to the dusty red ground. Here nothing but wind, there's no city.
อ่ะสวัสดีครับปาย SGM ครับก็พามาชมปายแคนยอนนะครับ ก็เปิดหัวกันไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ คนก็เริ่มเยอะแล้วเนาะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันครับ Let's go ผมก็ถือไม้มาเหมือนเดิมนะเนี่ยผมไม่ได้มาปายแคนยอนนานมากนะ ตั้งแต่ขาหักนะ ก็เดินไม่ได้ ถ้าระวังก็เดินด้วยความระมัดระวังนะ very slippery มันลื่นมากนี่เอ๊ะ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 
See if we far.
ก็บนนี้ก็มีคาเฟ่นะฮะ Good View เนาะ ก็เดินถอยหลังไปฝั่งนู้นนะครับ แต่ว่าเราจะไปดูจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกแล้วกันนะ ผมไม่ได้มานานละ ผมเอามอไซค์ขึ้นมานะครับ ก็ ค่อยๆเดินนะฮะ เมื่อกี้นั่งพักแล้วปวดขามากเลย อันนี้ก็จุดถ่ายรูปที่สวยงามตรงหนึ่งนะ ตรงนี้ นะ ต้นไม้ต้นเดียวนี่วิวนี้จะสวยมากเลยฮะก็เดี๋ยวเราไปดูวิวที่เป็น top view นะครับ การเดินก็ค่อยเดินระมัดระวังนะ อ่าก็ผ่านไป ผมเริ่มปวดขาไม่รู้จะไปถึงวะ เดี๋ยวผมไปนั่งดูพระอาทิตย์ตกตรงนู้นแล้วกันเนาะ ก็ช่วงที่เดินก็ ขออนุญาตตัดคลิปออกกันแล้วกันเนาะ ไม่สามารถเดินได้นะ คือผมไปต่อไม่ได้ครับ <laughs> ก็นั่งประมาณนี้ฮะปวดขา เมื่อกี้ไปน้ำตกมานะบรรยากาศ ตรงนี้เป็นแผ่นดินแตกนะ ตรงนี้นะก็ ก็พยายามตัดต่อคลิปแล้วกันนะ ก็มาด้วยความยากลำบากพอสมควรเนาะ ก็ อากาศตอนนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีนะครับ มาชมปายแคนยอนกัน ตรงนี้ก็เป็นแผ่นดินแตกนะครับ นะเป็นแผ่นดินแตกนะครับ ก็ จุดชมพระอาทิตย์ตกได้สวยงามนะ ก็ถ้าจะปิดปิดตรงนี้นะ <laughs> เห็นไหมฮะ ก็ ผมค่อยๆตัดคลิปแล้วกันนะกันเนาะเพราะว่า บรรยากาศมัน ผมปวดขานะผมไปต่อไม่ได้ ผมก็นั่งพักไปเรื่อยๆ ไม่รีบครับไม่รีบเนาะปายแคนยอนนะมาเที่ยวปายก็มาปีนป่ายปายแคนยอนได้นะครับผมไม่ไกลจากนะครับ สะพานท่าปายก็ประมาณห้าร้อยเมตรนะ ก็ มาชมพระอาทิตย์ตกได้อากาศร้อนๆคนก็เริ่มเยอะแล้วครับผมปาย SGM นะ ก็เดินขึ้นมาตรงนี้ก็เป็นแผ่นดินแตกนะครับ ก็ค่อยๆเดินนะ ก็ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะ สามารถนั่งชมพระอาทิตย์ตกได้ตรงนี้นะ ปายแคนยอน welcome welcome to ปายนะครับ ผมค่อยๆเดินนะ ผมไม่น่าจะปีนป่ายได้ <laughs> ก็เก็บบรรยากาศเท่าที่ได้แล้วกันนะ ปาย SGM นะครับ Welcome to ปาย Welcome to ปายแคนยอน ก็ชมบรรยากาศที่มันสวยงามนะ ตรงนี้เขาเรียกว่าแผ่นดินแตกนะครับ
Because he said they getting a salary every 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 month. So that's why if this time I feel like because this month I not do anything, I have salary. If I do like I not for her like
ก็มาถึงจุดชมวิวแล้วครับ ตรงนี้ก็เป็นจุด top นะ ก็พอถึงก็นั่งชมพระอาทิตย์ตกได้ตรงนี้นะครับ หรือท่านอยากเดินบนทางแคบๆก็เดินได้นะครับ
လဲနာအောင်မလားဟိုဘက်လိုက်
ရှောင်းမြောင်ကြီးဟာအောက်ကြီးอ่ะ
အေးလေ
လုံးလုံး
ဟိုဘက်ဟိုဘက်
လုံးလုံးလုံး
လဲပါ
တဲ့လိုနေရာလေးတော့ကြောက်တယ်
ဒီကိုတော့ကြည့်လိုက်ပါနော်
ဖေးဖေးတော့နော်
ก็ผมไม่ไปไหนครับ ผมก็หยุดอยู่ตรงนี้นะฮะ ไปต่อไม่ได้ปวดขา มีไม้ด้วยไหม ก็ taking นะ taking on site แล้วกันนะ ก็เดี๋ยวก็กลับละ เดี๋ยวพระอาทิตย์ตกแล้วครับผม ปายแคนยอนนะ ปายแคนยอน welcome welcome to ปายแคนยอนนะ uh, you can take off your shoe better not slippery for the bond นะ bond on the rock on the earth นะ for slippery be careful นะ slow down and go down นะ the cliff on the mountain in Pai Pai Canyon Pai Canyon Pai Pai แม่ฮ่องสอน Thailand welcome welcome to Pai ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ก็มาก็มาชมนะปายแคนยอนก็เดินด้วยความระมัดระวังถ้าถอดรองเท้ามันก็จะไม่ลื่นนะฮะ บอนมันจะมีบอนอยู่ข้างล่างนะ สามารถเดินได้นะ Welcome to young people of uh, Thai นะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่เจ็ดแล้วนะเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะ นานๆมาทีนะ ก็เก็บบรรยากาศมาให้ชมแล้วกันเนาะ ปายเอเชียคมนะ
Oh wait, did you take a little? Did you take a little narrow path? Oh,
Het plekje vinden.
ไม่เอาตัวไปยืน อารมณ์แบบเนี้ย
โฟกัสที่ตัวพระอาทิตย์เหรอ นี่เกิดคนเห็นไหม เอาไหมเอาไหม
โฟกัสอะ อ๋อ
Bari
A tu śmiesznie.
แคนยอนนะ
Really pretty good. And I, <laughs> and it's like the whole thing is annoying. So I would say I'm not
We we did the um, caves and then
Yeah. Well, I think the ones that I was looking at, they cover, they do one. So I don't know.
Yeah, one more
ตาน้อย
טוב, יאללה אחי, אני רוצה גם לצלם פה תמונות.
ไฮโก้หู
ของนางตาดไม่จก
Nhưng mà kiểu như nhìn cái ẩm thực của nó quyến rũ chứ con không đói.
Salad,
No.
salad ha. Trưa giờ mình đâu có ăn trưa đâu.
Speak fluent three languages.
Oh, really?
She's speaking German. She lives in Germany.
Mm.
And she speaks English perfectly.
Mm.
And she was speaking Thai with her. Impressive, isn't it?
Mm.
I mean, I was like, fancy Thai, but she sounded, sounded good.
Well, the thing is, when you're born in a country like ours, you don't speak two languages.
Mm-mm.
Like, we're in the minority, really. Like,
Because the other countries are so close in Europe, eh? Like they sort of need to.
right. And, well, they have to speak English, really. And then maybe, you know, but like,